เรามาดูที่โรงงาน A ก่อนเลยนะคะ โรงงาน A เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะดูตามกลุ่ม วี ซี กับ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ จะเห็นว่า เอฟ ซี น้อยมากเลยนะคะ เพียง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกนั้นนะคะ เป็น วี ซี นะคะ ก็คือเป็นต้นทุนผันแปรเนี่ย ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โดยเป็น ดี เอ็ม เก้าสิบ เป็น ดี แอล ห้า แล้วก็เป็น วี โอ เอช สอง นะคะ การที่โครงสร้างโรงงานใดนะคะ ที่มีต้นทุนผันแปรสูงแบบนี้นะคะ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคะ มีทั้งข้อดีข้อเสียค่ะ ข้อดีนะคะก็คือเมื่อไหร่นะคะ ที่เราผลิตนะคะ น้อย เช่นในเดือนนี้ยอดขายเข้ามาน้อยเหลือเกิน เราจำเป็นจะต้องลดการผลิตลงเพื่อไม่อยากให้เก็บสต็อกมากขึ้นนะ อย่างเงี้ยก็จะเป็นผลดีนะคะ สถานการณ์แบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยคะเสียเอ่อเงินนะคะกับการที่ต้องผลิตแปรตามยอดขายเลยค่ะ ผลิตน้อยผลิตมากได้ โดยไม่มีความเสี่ยงเรื่อง เอฟ โอ เอช นะคะ เพราะ เอฟ โอ เอช Fixed Cost เนี่ยน้อยมากค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ Fixed Cost เนี่ยมันไม่แปรตามปริมาณการผลิตนะคะ จะมากหรือจะน้อยรายจ่ายตัวนี้เขายังคงที่เท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อดีของโครงสร้างแบบนี้ก็คือ หนึ่ง สามารถมีความยืดหยุ่นสูงในการที่จะรับงานรับออเดอร์นะคะ ผลิตหรือไม่ผลิตอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้แบกรับ fixed cost เยอะนะคะ อันนี้คือข้อดีของโครงสร้างแบบโรงงาน A ข้อเสียล่ะคะ ข้อเสียก็คือมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าในเรื่องเกี่ยวกับการเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เนาะ ความเสี่ยงด้านปัจจัยภายนอกนะคะ ก็คือราคาวัตถุดิบนะคะ ถ้าเป็นโรงงานที่ราคาวัตถุดิบผันผวนมากๆนะคะ ขึ้นลงเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมนะคะ ปัจจัยตัวนี้ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือการที่ว่าเราผลิตในขณะที่ต้นทุนวัตถุดิบตอนนั้นแพงหรือเปล่า แล้วราคาขายที่เราไปตกลงกับลูกค้าไว้ด้านต่ำกว่านะคะ สิ่งที่ควรจะเป็นโอกาสความเสี่ยงในการที่เราจะขาดทุนตรงนี้ก็มีสูงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อเสียของโรงงานประเภท A เนี่ยนะคะ ก็คือความเสี่ยงในการควบคุมค่ะ ปัจจัยด้านราคาของวัตถุดิบนะคะ ว่ามันขึ้นลงผันผวนมากน้อยเพียงใด แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่ราคาวัตถุดิบไม่ได้ผันผวนมากนะคะ ความเสี่ยงตัวนี้ก็จะน้อยลงค่ะนะคะ ก็จะมีโครงสร้างแบบนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ